สวัสดีครับ นี่คือ insight News ดราม่ารุมเร้าพักทำละคร ใจหายผู้จัดไฟแรงขอพักเบรกทำละครเพราะดราม่ารุมเร้า แฟนๆอดใจรอกันอีกนิดเพราะตอนนี้ ผู้จัดละครเก่งหนิง ปณิตา ขอพักทำละครเนื่องจากสภาพจิตใจล่าสุด เธอได้ออกมาเปิดเผยว่า ด้วยปัญหาครอบครัวที่กระทบต่อสภาพจิตใจของหนิงเวลานี้ หนิงต้องให้เวลากับลูกเต็มที่ หนิงต้องเอาลูกเป็นหลัก เราก็ขออนุญาตผู้ใหญ่ขอพักงานชั่วคราวนะคะ แต่เดี๋ยวหนิงพอเมื่อไหร่จะกลับมาทำงาน ปีนี้หนิงทำธุรกิจและงานในวงการด้วย ธุรกิจก็เพิ่งเริ่ม ขอให้ธุรกิจลงตัวพอเมื่อไหร่ลุยกันต่อปีหน้า จะต้องพยายามให้ทันเพราะคนรอคอย ทุกคนจะรู้เลยว่าหนิงทุ่มเทมากในการทำละคร คนที่ร่วมงานกับเราจะต้องมีความสุข และได้พัฒนาฝีมือด้วย มันอาจจะเป็นเรื่องยากหน่อย แต่อยากให้รอนิดหนึ่ง หนิงก็รู้สึกผิดที่ยังทำสิ่งที่สัญญาไว้ไม่สำเร็จ แต่ผู้ใหญ่ก็น่ารัก เจอกันวันงานก็เข้ามากอด ตอนนี้เราก็สบายใจขึ้น แต่เราเหนื่อยอัปเดต ปีนี้สุขภาพหนิงก็ย่ำแย่ ลูกๆก็จะรู้ขุนให้กินข้าว แต่ตอนนี้น้ำหนักขึ้นมาแตะ 50 แล้ว อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ